สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเช้าอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับเมื่อวานนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม บี รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับแม้ว่าทีมชาติไทยนั้นจะไม่สามารถเก็บชนะได้แต่ว่าถือว่าเป็นแต้มแรกในรอบนี้ของทีมไทยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวตามมาหลายเรื่องด้วยกันหลังเกมนะครับ แม้ว่าทีมชาติไทยจะทำได้เพียงแค่เสมอกัน สองสอง กับออสเตรเลียนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันสิบแปด รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในกลุ่ม บี โซนเอเชียนะครับในเกมที่ ห้า ภายหลังเกมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าขอชื่นชมผู้เล่นทุกคนที่ช่วยกันทำงานอย่างหนักนะครับและยอมรับว่าเสียดายกับผลเกมนี้แต่นักเตะเองก็สู้กันเกินร้อยก่อนเกมนี่มีความกดดันหลายอย่างเพราะว่าแพ้มา สี่ เกมรวดซึ่งออสเตรเลียเองเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับผลเสมอเกมนี้ขอมอบให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และแฟนบอลไทยทั้งประเทศด้วยขณะที่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยที่ยิงคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้บอกว่าผลนัดนี้
มีแต้มแรกใน สิบสองทีม
ถือเป็นแต้มแรกของทีมชาติไทยในรอบสิบสอง
ถึงแม้ว่า
ทีมสุดท้ายแม้ว่าเสียดายที่ไม่ได้ สาม แต้มแต่หนึ่งแต้มเองก็บอกอะไรได้หลายอย่างนะครับสิ่งที่นักฟุตบอลและสตาฟโค้ชทำงานอย่างหนักเริ่มเห็นผลว่าสามารถสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียได้นะครับ
แต่ว่า หนึ่งแต้ม มีแต้มแรกในใน สิบสองทีมสุดท้ายเอเชียซึ่งเคถึงแม้ว่ามันอาจจะน่าเสียดายที่เราไม่ได้สามแต้มในนัดนี้แต่ว่าหนึ่งแต้มผมว่ามันก็ บอกอะไรหลายๆอย่างว่าเคสิ่งที่สิ่งที่นักฟุตบอลทำงานหนักมาสตาฟโค้ชทำงานหนักมาเคมันเริ่มเห็นผลแล้วว่าเคเราเราเราสามารถต่อกรได้ถึงแม้ว่า สี่นัดที่ผ่านมามันอาจจะไม่มีแต้ม
ด้านอันเกปอเตสโกกูนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติออสเตรเลียยอมรับว่าเกมนี้เจ้าตัวไม่พอใจกับผลการแข่งขันนะครับแต่ต้องยกเครดิตให้กับทางทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความกดดันให้กับออสเตรเลียจนผลออกมาเสมอกันนะครับส่วนเรื่องจุดโทษนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ตัดสินด้วย ต้องบอกนะครับว่าผลงานของทีมชาติไทยนั้นยอดเยี่ยมมากๆสวนกระแสก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลมีเดียที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของทีมชาติไทยรวมไปถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแต่ล่าสุดบรรดาแฟนคลับของทีมชาติไทยออกมากระแสกลับเลยนะครับออกมายอมรับผลงานของทีมชาติไทยที่ร่วมแรงร่วมใจกันเล่นจนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยอมรับว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยวางแผนแก้เกมมาสู้ออสเตรเลียได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการปรับหมากใช้กองหลัง สาม คนนะครับและก็ให้ศิโรจน์ฉัตรทองลงเล่นเป็นกองหน้าคู่กับธีรศิลป์แดงดาที่ยิงคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้แฟนบอลหลายคนนี่โพสต์แสดงความเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นในทางเดียวกันว่านักเตะทุกคนสู้ได้ดีวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมและแท็กติกเชิงบอลเชิงบอลนะครับทำให้รู้สึกปลาบปลื้มแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดทีมแต่ หลังจากที่ผลเสมอออกมานะครับก็ถือว่ามีรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางไปแข่งขันรายการต่อจากนี้คือรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เป้าหมายเดียวของทัพช้างศึกคือป้องกันแชมป์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับทีมชาติไทยจะแข่งขันอีกครั้งก็ปีหน้าเลยนะครับช่วงนี้มาลุ้นกันในอาเซียนคัพก่อนนะครับ